ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้าวันที่ยี่สิบ วันที่สิบห้านะครับตุลาคมหกแปด สำหรับเช้านี้นะครับเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับท้องฟ้ายังครึ้มๆอยู่ นะครับไม่แน่ใจว่าพายุเข้าหรือไม่แต่วันนี้ก็มีแสงแดดอ่อนๆโปรยๆประมาณนี้จะทำให้ทุเรียนนั้นเจริญเติบโต ได้เร็วสำหรับเช้านี้จะพามาเพื่อนสมาชิกมาดูของ อีกต้นหนึ่งเป็นพันธุ์ของ หนามดำนะครับหนามดำนี้อร่อยมากนะครับหนามดำ กิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบนะครับเนี่ยเพิ่งเป็นเชื้อราเพิ่งปรับเอาไตรโคโดมามาเสริมเติมแล้วก็ เอาบาซิลัสทับซิลิสนะครับก็สลับกัน เดือนละ ครั้งถึงสองครั้งก็ฟื้นสภาพคืนขึ้นมานะครับก็ประจวบกับ ในเรื่องของฝนลงทุกวันนะครับ รากก็เลยเน่านะครับประมาณนั้นก็ขึ้นมาพอพายุออกก็สภาพ ดีขึ้นนะครับดีขึ้น อันนี้ปลูกได้ไปห้าเดือนนะครับห้าเดือน หมอนทอง มีอยู่ต้นหนึ่งนะครับก็ตายไปแล้วเนื่องจากว่ารากต้นนี้นะครับเป็นต้นดอกอะไรไม่ตายพอตัดไปแล้วนะครับ มันโตมากเลยพอขูดไปลากไปจนถึงตรงนั้นนะครับผมก็เลยตัดนะครับ แล้วก็รากไปไม่ไหวเดี๋ยวผมจะซื้อยามาหยอดตอนะครับยาหยอดตอผมใช้เกลือนะครับ ใช้เกลือกับน้ำมันพืชไม่หายนะครับ ใช้เกลือหนึ่งหนึ่งถุงหนึ่งซอง ก็เรียกถุงหรือซองนะครับเป็นเป็นถุงละสิบบาทนะครับสิบบาทแล้วก็ มาโปะตรงนี้นะครับผสมกับน้ำมันพืชไม่หายนะครับดูใน YouTube เขาว่าหายมันไม่หาย ก็น่าจะพึ่งสารเคมีนะครับเพราะว่าเนี่ยก็แตก ยอดมาใหม่พอแตกยอดมาใหม่รากเขาก็จะเดินต่อนะครับก็จะไปรบกวนอันนี้เพิ่งปลูกนะครับพอตัดแล้วก็ปลูก พรวนดินก่อนนะครับพรวนดินรอบๆแล้วตัดระบบรากเขาก่อนแล้วค่อยปลูกนะครับ แล้ว เขาจึงเดินได้นะครับนี่เขาสู่ใบเพแล้วนะครับสู่ใบเพเมื่อคืนนี้ก็ฝนก็รินนะครับก็ยังมีน้ำค้างอยู่นะครับมีน้ำค้างอยู่ ก็ออกใบเพแต่ก็ไม่ยาวมากนักได้ สามสี่ ใบ ที่ยาวๆเยอะๆหน่อยก็ประมาณห้าใบนะครับแต่ออกทุกยอดก็ถือว่าโอเคอยู่เพื่อรองรับเข้าสู่ ฤดูหนาวนะครับเนี่ยก็จะมียอดปลิแทงยอดซ้อนเข้ามาอีกก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ส่วนใบอ่อนได้ สามสี่ ใบ แล้วก็แถมยอดตัวนี้เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกในเรื่องของ ผมใช้ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า จุลินทรีย์นะครับทั้งไตรโคโดมาก็ดี หรือ บาซิลัสทับซิลิสก็ดีนะครับผมใช้สลับกันเดือนเดือน ที่หนึ่งใช้ในเรื่องของไตรโคโรมานะครับ สองสัปดาห์ต่อหนึ่งครั้งนะครับสองสัปดาห์ต่อหนึ่งครั้งก็คือวันที่หนึ่งกับวันที่สิบห้านะครับประมาณนั้นห่างกันสิบห้าวัน ในเรื่องของไตร โคโดมาพอเดือนที่สองก็จะเป็นบาซิลัสทับซิลิสประมาณนั้นนะครับบวกกับฮิวมิกฟูวิกนะครับแล้วก็อะมิโนลาดทางดินก็ถือว่าโอเคนะครับโดยภาพรวมเพราะตอนแรกๆค่อนข้างจะ stun นานนะครับ stun นาน รากไม่ขยับนะครับแล้วก็น่าจะมีหลายสาเหตุครับอาจจะดีเพราะหลายๆอย่างนะครับเพราะผมใส่ไป นะครับก็ดีหลายอย่างอาจจะเป็นสารปรับปรุงดินด้วยนะครับ ที่ผมใช้ลงไปสารปรับปรุงดินที่ อ่าเป็นในเรื่องของการปลดปล่อยธาตุอาหารนะครับที่ธาตุอาหารอาจจะ ถูก ถูก กักไว้ในดินนะครับก็คือ มีธาตุบางธาตุบางทีเราใส่ปุ๋ยนานๆผมว่ามีส่วนนะครับเท่าที่ผมสังเกตดูถ้าเราใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีหรือปุ๋ยเคมีนานๆไปนะครับ บางทีมันเหมือนกับไม่ตอบโจทย์ในเรื่องปุ๋ย นะครับแต่พอผมผสมในเรื่องของจุลินทรีย์ด้วย ผสมฮิวมิกฟูวิกแล้วก็สารปรับปรุงดินหรือสารปรับสภาพดิน ซึ่งเป็นน้ำนะครับซึ่งเป็นน้ำที่เขาบอกว่า มันสามารถปลดปล่อยธาตุอาหารทางดินได้ประมาณนั้นก็ลองเอามาใช้ดูนะครับสองขวดนะครับก็เอามาใช้พร้อมกับไตรโคโรมาและบาซิลัสทับซิลิสนี่แหละครับ ก็ใส่รู้สึกว่ามันแตกยอดทุกยอดนะครับ ก็น่าจะสรุปได้ว่าดินอ่ะมันไม่ปลดปล่อยธาตุอาหาร มันจึงทำให้ยอดอ่ะไม่ค่อยเดินไม่ค่อยออกนะครับพอผมทำมาสองเดือนนะครับสังเกตดูทุกต้นจะออกทุกต้นนะครับอย่างนี้เป็นต้นก็ก็ ก็เป็นสิ่งที่ช่วยได้เช่นกันนะครับอาจจะออกมาอาจจะใบไม่ไม่ไม่สมบูรณ์หรืออาจจะแตกยอดไม่เยอะหรืออาจจะยอดไม่ยาวพวกนี้ก็มีส่วนนะครับในเรื่องของการที่เขาตรึงธาตุอาหารบางธาตุโดยเฉพาะธาตุฟอสฟอรัสนะครับอาจจะถูกตรึง แล้วถ้าฟอสฟอรัสเยอะก็จะ ธาตุจุลธาตุนะครับไม่ว่าจะเป็นซิงค์แมงกานีส ธาตุทองแดงธาตุเหล็กนะครับก็อาจจะถูกยึดถูกถูกตรึงไว้เช่นกันนะครับมันก็มีหลายองค์ประกอบนะครับก็ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นทุเรียนเล็กเนี่ยก็จะผสมผสานในเรื่องของทั้ง อินทรีย์ด้วยทั้งเคมีด้วยนะครับผสมผสานกันนะครับไม่ว่าจะปุ๋ย ทั้งปุ๋ยทั้งในเรื่องของ สิ่งที่จะเสริมเติมแต่ถ้าดินดีแล้วนะครับดินดีแล้วงามแล้วก็ไม่ต้องเสริมเติมเข้าไปนะครับเพราะว่ามันจะเสียเงินเสียเวลานะครับ แต่กรณีถ้าสวนไหนนะครับดูเหมือนตึงๆนานๆแล้วก็มักมีโรคยอดไม่ค่อยเดินเดินก็ยอดยืดชีวิตอย่างเงี้ยควรจะดูแลในเรื่องของดินนะครับอันนี้เมื่อวานนี้ก็ไปเอาถุงแกลบมาแล้วก็ขี้วัวนะครับประมาณนี้ผมจะมาผสมใส่กระบะตรงนี้แหละนะครับ ซึ่งผมก็มีน้ำหมักนะครับ น้ำหมักไว้นะครับ เพื่อเป็น เพื่อเป็นปุ๋ยหมักเข้าสู่ฤดูนี่ครับ ถังน้ำหมักก็จะอยู่ประมาณนี้ ถังน้ำหมัก หมักผลไม้ไว้นะครับ ก็จะเอามาคลุกเคล้าเข้ากัน แล้วก็ใส่สูตรผสมตามที่ผมเคยลงคลิปไว้นะครับ ก็จะเอาไว้ตอนอช่วงเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ เดี๋ยวผมคล้ายๆผมจำได้ ผมมียาตัวที่ว่า นี่นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเนี่ยเป็นดินเน่านะครับเนี่ยผมซื้อมา แล้วก็ใช้จนหมดแล้วล่ะนะครับในมันก็จะเป็นในเรื่องของจุลินทรีย์ สิบ ยกกำลังหกแล้วก็ฮิวมิก หกเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ มีจุลินทรีย์นะครับ แล้วก็มีฮิวมิก นะครับ อยู่ในนี้เป็นการปล่อย ธาตุอาหารนะครับ ที่ผมทำคลิปไปก่อนนะครับ ถ้าถ้ามีตัวนี้ก็ เราก็ไม่ต้องผสมในเรื่องของฮิวมิกฟูวิกที่เป็นผงนะครับ ก็สลับกันเอา ก็จะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าตัวนี้มันมี มันมีจุลินทรีย์อยู่ด้วยนะครับ มีจุลินทรีย์อยู่ด้วยนะครับ แต่ถ้าเรามีไตรโคโรมาอยู่ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องซื้อตัวนี้นะครับ มันเป็นสรรพคุณในเรื่องของการปลดปล่อยธาตุอาหารกับเพื่อนสมาชิกประมาณนี้ นะครับ ผมลองลองลองใช้ดูแล้วก็ทำการเปรียบเทียบดู แล้วก็มา แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ อย่างต้นนี้ก็เช่นกัน ก็ถือว่าโอเคนะครับเนี่ยผมฉีดอาหารรองเสริมไปสองครั้งแล้วนะครับ ใบก็เขียวประมาณนี้แหละก็รอรอบใบใหม่ ใบตัวนี้มันจะสู้ฤดูหนาวได้ครับ เพื่อนสมาชิกมันจะสู้ฤดูหนาวได้เนี่ยโดยภาพรวมก็แสดงว่าเขาได้รับอาหารมากขึ้น โค้งๆอ่อนๆงอๆเงี้ยเกิดจากสิบสอง สามสามครับเนี่ย เนี่ยมันเป็นเกิดจากสิบสอง สามสาม มาดูต้นอื่นนะครับเนี่ย เนี่ย ยอดออกมาแบบนี้แล้วก็ใบใบพวกนี้มันเกิดจากปุ๋ยด้วยนะครับ ผมใส่สิบสอง สามสามบวกกับตองเจ็ดนะครับ อย่างที่ทำคลิปเมื่อ สองสาม คลิปที่ผ่านไป ก็เนี่ยยอดใบมันก็จะพุ่งประมาณนี้นะครับ พอมันออกมาสักหน่อยนึงก็ฉีดในเรื่องของยาเพลี้ยแมลงนะครับเนี่ยประมาณนี้ผมเพิ่งฉีดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว นะครับ ในเรื่องของยาเพลี้ยแมลงแล้วก็ผสมสาหร่ายอะมิโน แล้วก็ผสม อีกตัวหนึ่งก็คืออาหารรองเสริมนะครับ อยู่สามอย่างนะครับ ก็คืออาหารรองเสริม อ่าแล้วก็สาหร่ายอะมิโน แล้วก็ยาเพลี้ยแมลงนะครับที่ฉีดไปเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วครับประมาณนี้ ประมาณนี้แต่บางทีนะครับ ถ้าฝนลงทุกวันลงทีๆยาที่เราฉีดนะครับ บางทีมันก็ชะล้างได้เช่นกันนะครับ บางทีมันก็จะมีเพลี้ยเข้าเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ต้องหมั่นดูทั้งเช้าเย็นนะครับ กลางคืนก็ต้องหมั่นดู แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าสะอาดแล้วล่ะไม่มีนะครับ ยอดก็ดีดเด้งดีพอสมควรนะครับ มันไม่หดไม่หูไม่บิดไม่งอก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับต้นนี้เคยมีปัญหาในเรื่องของการขาดจุลธาตุนะครับเนี่ยผมก็เลยใช้จุลธาตุที่เป็น อี ดี ที เอ นะครับใส่ทางดินนะครับแล้วก็ฉีดพ่นทางใบด้วย สองสาม ครั้งพอยอดใหม่ปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนจากการขาดธาตุซิงค์นะครับมันก็จะหายนะครับก็สรุปก็คือหายนะครับประมาณนี้มันไม่ได้หายตรงที่ยอดมันเป็นนะครับ มันเป็นแค่เบาบางนะครับหรืออาจจะไม่เป็นไม่มากประมาณนี้เนี่ย ตัวใบเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับนี่คือใบเดิมมันนะครับนี่ใบเล็กๆนี่คือใบเดิมขาดธาตุนะครับที่เป็นจุลธาตุนะครับก็ไปดูคลิปเดิมก่อนหน้านี้เป็นพวงเลยนะครับเป็นพวงคอสั้นใบเล็กใบหยิกใบงอนี่อย่างนี้เป็นต้นนะครับเนี่ยเป็นใบหยิกใบงอประมาณนี้แหละนะครับ พอเราใส่ราดทางดินด้วยแล้วก็ฉีดพ่นทางใบทางดินจะต้องเป็น ดี ที เอ เท่านั้นนะครับถ้าไม่ใช่ไม่ควรราดนะครับมันจะทำปฏิกิริยากับธาตุตัวอื่นที่อยู่ในดิน นะครับ ก็ถ้าไม่จำเป็นหรือหาไม่ได้ก็ไม่ต้องไปราดทางดินนะครับฉีดพ่นทางใบก็พอนะครับอันนี้ผมฉีดมา สามสี่ รอบแล้วครับมันก็เลยได้โอเคใบก็สู่เข้าสู่สภาวะปกติแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นั่นคือในเรื่องของการให้อาหารทางดินด้วยทางใบด้วยนะครับในต้นนี้ก็เช่นกัน ต้นนี้นะครับเกิดจากสังเกตดูเกิดจากที่ใบมันใหญ่ แล้วก็มันยาวออกมาเป็นคืบแตกต่างจากต้นอื่นดูสะพังทุกยอดนะครับ ทุกยอดเลยเพื่อนสมาชิกเนี่ย ทุกยอดเลยเกิดจากต้นนี้นะครับ ผมพรวนดินพอพรวนดินแล้วหลังจากนั้นดินตัวนี้ผมปรุงปลูกนะครับผมปรุงสูตรของผมนั่นแหละปรุงปลูกนะครับผมทำดินปุ๋ยหมัก แล้วก็เอามาปรุงปลูกนะครับหลายอย่างไปดูย้อนไปดูคลิปเดิมหลายเดือนแล้วครับสี่ห้าเดือนละ ก็เอามาปรุงก็เพื่อทำการทดลองดินปลูกดินปรุงปลูกนะครับเพราะว่ามันมีสูตรผสมอยู่ในเรื่องของดินปุ๋ยหมักนะครับก็ไปดูส่วนผสมผมมีไว้ทุกอย่างนะครับไม่ไม่มีความลับใดๆเพียงแต่ว่าคลิปมันอาจจะนานหรืออาจจะลันกอไปไกลแล้วอย่างนี้เป็นต้นก็ก็ก็ต้องก็ต้องไปย้อนดูเอานะครับประมาณนี้ ในเรื่องของทำดินปลูกแล้วมันอุดมสมบูรณ์นะครับเหมือนมีอะมิโนถ้าจำไม่ผิดนะครับมีฮิวมิกฟูวิกมีไตโคโรมามีกรดอะมิโน แล้วก็มีน้ำหมัก ที่ผมปรุงดินหมักนะครับดินดินดินที่ผมหมักไว้หลังจากนั้นก็เอามาผสมกับ ที่เป็นแกลบนะครับที่เป็นแกลบเนี่ยนะครับแกลบเนี่ยผมก็เทไว้อย่างนี้นะครับ ไม่ได้หมักผมเทไว้แกลบเป็นถุงนี้นะผมก็เทไว้ แต่ถ้าเป็นดินที่ที่ผมปรุงนะครับที่ผมปรุงผสมใส่กระบะตัวนี้นะครับนี่ถ้าใส่กระบะตัวนี้แล้วผมก็จะใส่ถุงปุ๋ยพวกนี้แล้วก็ไปเก็บไว้ในร่มนะครับเพราะบางทีเนี่ย ถูกฝนถูกแดดไม่ได้จุลินทรีย์ที่มันอยู่ในนั้นมันก็จะตายนะครับแต่เวลาครบสามเดือนสี่เดือนเราก็เอามาผสมผสมกับแกลบดิบพวกนี้แหละอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือ อาจจะมี ใบก้ามปูนะครับใบก้ามปูหมักร่วมด้วยยิ่งดีนะครับหมักร่วมด้วยยิ่งดีก็เอามาปรุงกับ ที่เป็นแกลบดิบนะครับเนี่ยแกลบดิบบางทีผมลองทดทดลองดูแล้วนะครับเพื่อนสมาชิก ไม่ใช่แกลบเก่าก็ได้ผมปรุงไม่ไม่มีเชื้อรานะครับไม่ไม่แน่ใจว่าต้นไหนอยู่ในโซนไหนนะครับผมใส่สดๆเลยนะครับที่เป็นแกลบนะครับเอาดินปรุงปลูกหนึ่งหนึ่งส่วน ดินปุ๋ยหมักที่ผมหมักไว้หนึ่งส่วน แล้วก็เป็นแกลบอีกหนึ่งส่วนอย่างละเท่ากัน นะครับผมหา ตัวนั้นไม่เจอนะครับตามหลักก็จะใส่สักครึ่งส่วนเป็นเป็นแกลบเผานะครับมันจะเพิ่มซิลิคอนซิลิก้าทำให้รากแข็งแรงนะครับแต่ว่าบางทีก็ขี้เกียจไปหาไปซื้อนะครับมันก็ค่อนข้างยุ่งยากก็เอาเท่าที่มีนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็คลุกเคล้าเข้ากับดินตรงนี้แหละปลูกนะครับให้มันฟูน้ำฟูอากาศ น่าจะได้อานิสงส์จาก พวกอะมิโนพวกอะไรต่างๆด้วยนะครับที่เราใส่เข้าไปมันก็เลยดูเหมือนกับใบใหญ่กว่าเดิม นะครับทั้งๆที่ฉีดทางใบใส่ปุ๋ยแบบเดียวกันกับต้นอื่นๆนะครับแต่ต้นนี้รู้สึกว่ามันโอเค นะครับมันมันรากมันโอเคกว่า นะครับ นี่ก็ ใบตัดหญ้านะครับตัดหญ้าโดนนะครับ ก็เอายาเชื้อรานะครับเนี่ยมาทาไว้ รอยตัดอย่างนี้ก็ต้องทานะครับ ถ้ามียาเชื้อราก็เป็นหมากก็ได้ครับหมาก ขาวหมากสีขาวสี แดงที่เขาใช้กินหมากกินคนแก่กินหมากก็ มาผสมน้ำนะครับ แล้วก็เอามาทาแปรงสีฟันทาแปรงสีฟันเก่านะครับประมาณนั้น ก็อันนี้ก็ ถอดยอดเช่นกันนะครับแล้วก็ฉีดยาอาหารรองเสริมทุเรียนนี้นะครับถ้าดิน ถ้าดินถ้าดินเขาไม่ยึดธาตุอาหารนะครับปลดปล่อยธาตุอาหารผมว่าทุเรียนจะโตเร็วนะครับ สองดินต้องโฟน้ำโฟอากาศไม่ขังไม่แฉะนะครับโตเร็วนะครับไม่ขังไม่แฉะด้วยแล้วก็รดน้ำให้ถูกจังหวะนะครับไม่ถี่เกินไปไม่มากเกินไปถ้ารู้ว่ารดน้ำมากก็ขอให้ถอยวันเว้นสองวันเว้นสามวันอย่างนี้เป็นต้นให้เขาได้ทั้งอากาศและน้ำอากาศมันจะไปด้วยกันแล้วก็ฉีดอาหารทางใบนะครับเนี่ยประมาณนี้ผมว่าก็จะไปได้ประมาณนั้นนั่นคือในเรื่องของ อาหารทางดินและอาหารทางใบนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ที่จะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับตอนนี้ที่เป็นห่วงก็ในเรื่องของ เขาเรียกว่าปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาวนะครับมักจะมีเพี้ยไฟ อ่าไม่ใช่เพี้ยไฟไรแดงนะครับมันจะลงกับใบแก่เพื่อนสมาชิกต้องหมั่นดูนะครับ อย่าให้มันจนถึงใบใบหม่นใบหมองนะครับ บางทีเราก็เอามือลูบอย่างนี้นะครับแล้วก็ไปเคาะดูที่กระดาษขาวๆก็ได้นะครับ หรือจะหน้าจอโทรศัพท์นะครับก็เคาะเคาะดูเผื่อมีนะครับถ้ามีตัวหนึ่งสองตัวก็แสดงว่าเริ่มเข้าแล้วฉีดเลยนะครับฉีดเลยยายาไรแดงนะครับมีเยอะแยะเลยยาไรแดงนะครับต้องฉีดบางทีผมก็ฉีดกันนะครับเดี๋ยวรอให้หมดฝนผมจะกันรอให้ใบพวกนี้แก่ก่อนนะครับจะฉีดกัน เพราะว่าไรแดงมันไม่กินยอดอ่อนนะครับมันกินใบแก่นะครับมันกินใบแก่เพราะฉะนั้นก็เพราะช่วงนี้มันเป็น ฤดู ฝนอยู่นะครับมันก็มีฝนตกอยู่เรื่อยๆผมก็เลยฉีดที่เป็นที่กันทั้งเพลี้ยไฟไรแดงด้วยแล้วก็หนอนเพลี้ยต่างๆด้วยนะครับก็คือคอฟีนาเพอร์นะครับ เขาบอกว่ามันสามารถป้องกัน ไรแดงได้ด้วยหนอนได้ด้วยเพลี้ยได้ด้วยเพลี้ยชนิดต่างๆนะครับได้ด้วยประมาณนั้น นะครับก็ก็ก็เลยยึดยี่ห้อนี้ขวดนี้นะครับเริ่มขวดที่สองที่สามมาแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนสมาชิก ย้อนพอดีนึกได้พอดี ถ้าใบประมาณนี้ให้ฉีดไรแดงกันไรแดงนะครับไรแดงบางทีก็เข้าช่วงนี้แหละนะครับช่วงนี้นะครับหรืออาจจะหมดฝนก็เข้ามันไม่เลือกนะครับบางทีมันมาตามลมตามอะไรตามสภาพอากาศ เราก็บอกไม่ได้ว่ามันมาตอนไหนที่สำคัญก็ต้องมาดูเรื่อยๆนะครับมาสำรวจดูเอามือลูบนี้ดูนะครับเช็คดูดีๆนะครับถ้ามันเข้าแล้วเนี่ยสามวันนี้ใบหมองนะครับ ปี สองปีที่ผ่านมานะครับมันเข้าพอเราเห็นหน้าใบของเรามองๆอ่ะมันมันมันกินไปหมดแล้วครับกินไปหมดแล้วลูกออกนี่เป็นขุยขาวเต็มเลยอย่างเนี้ยใบเราจะเสียนะครับไม่สามารถจะแทงยอดต่อได้นะครับแล้วก็ไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้อย่างนี้มันก็จะเสียรอบใบนั้นก็จะเสียไปเสียเวลาในรอบใบไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องฉีดช่วงนั้นผมจำได้ว่าผมใช้ฟิโพนิลนะครับฟิโพนิลสลับกับอะบาเมกตินนะครับสลับไปเรื่อยๆเดือนต่อเดือนแต่ไม่อยู่นะครับ ผมก็เลยไปดูข้อมูลในเรื่องของฟิโพนิลฟิโพนิลฉีดยาเพื่อกันพวกหมัดมดแมลงดีนะครับแต่ถ้าใช้ฟิโพนิลขวดเดียว ยืนยาวเลย เอาจนหมดขวดนะครับสองเดือนสามเดือนพวกเพลี้ยไม่อยู่นะครับไม่อยู่นะครับเขาเรียกว่ามันดื้อยานะครับดื้อยาเพราะฉะนั้นก็สลับเอานะครับสลับกลุ่มยาเอานะครับถ้ามันดื้อไปแล้วนะครับเพลี้ยไฟเอาไม่อยู่ผมเคยเคยแล้วนะครับฟิโพนิลผมเคยแล้ว เอาไม่อยู่ก็ต้องอาศัยบาเมกตินหรืออีมาเมกตินมาเสริมเติมนะครับพอหลังจากนั้นผมก็ไปศึกษาอบรมในเรื่องของยาและสารเคมีนะครับยี่สิบเก้ากลุ่ม นะครับก็พอรู้เขาบอกว่ากลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่หกเนี่ยถ้าใช้บ่อยๆทีๆหรือใช้ประจำสม่ำเสมอ พวกเพลี้ยแมลงมันจะดื้อยาผมก็เลยขยับเป็นกลุ่มที่สิบห้ากลุ่มที่ยี่สิบเก้ากลุ่มสิบเอ็ดอะไรประมาณนั้นก็ขยับไปเรื่อยๆครับเอาเอาให้สลับกลุ่มที่มันสูงขึ้นแต่มันเป็นยาแรงราคามันก็แพงนะครับ ถ้าไม่จำเป็นก็ก็ก็ใช้พื้นๆก่อนนะครับก็ค่อนข้างที่จะแพงนะครับแต่ยาดีนะครับถ้าใช้ไปนานๆนะครับถ้าใช้ยี่ห้อเดิมแบบเดิมมันก็อาจจะดื้อยาได้แต่พอเราช่วงเอาดอกเอาผลผลิตนะครับถ้าเอามาใช้ยาอ่อนๆมันอาจจะไม่อยู่นะครับมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียทุกอย่างนะครับมีข้อดีข้อเสียนะครับยายายี่ห้อดีๆมันก็แพงอันนี้ข้อเสียคือเสียเงินนะครับแต่เราคุมอยู่คุมแมลงอยู่อย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือข้อดี แต่พอใช้ไปนานๆมันอาจจะดื้อยายี่ห้อนี้บริษัทนี้ สารเคมีชื่อนี้อย่างนี้เป็นต้นนะครับพอไปช่วงที่เราเอาดอกเอาผลมันอาจจะมีผลกระทบนั่นคือข้อเสียนะครับเราย้อนมาใช้ ยาที่เป็นยาสามัญประจำบ้านนะครับมันก็อาจจะไม่หายเช่นเหมือนกันกับเราที่เราเป็นไข้หวัดนะครับ เรากินทิฟฟี่มาแล้วนะครับหมดซองแผงหนึ่งสี่เม็ดไม่หายแล้วย้อนไปกินพาราเซตามอลไม่หายนะครับยังไงก็ไม่หายเพราะยามันอ่อนอย่างนี้เป็นต้นมันก็จะเป็นคล้ายๆกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ไล่ระบบยาไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ยาราคาถูก ยาพื้นพื้นบ้านก่อนยาที่หาซื้อได้ตามท้องตลาดง่ายๆก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็น อิมิดาโคพิดก็ดีนะครับไทอะมีท็อกแซมก็ดี อีบาเมกตินก็ดีอะไรพวกนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มหนึ่งที่กลุ่มหกก็ถือว่าเป็นยาพื้นๆอยู่นะครับราคาไม่แพงร้อยกว่าบาทนะครับ ก็สามารถจับต้องได้นะครับก็เอามาฉีดก่อนถ้าสมมติว่าไม่อยู่เราค่อยขยับขึ้นไปอย่างนี้น่าจะ ดีที่สุดแล้วก็เหมาะที่สุดนะครับก็ให้สลับกลุ่มด้วยสลับสารเคมีด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็สำหรับเช้านี้ก็มาแชร์อัปเดตให้เพื่อนสมาชิกให้ทราบประมาณนี้ในส่วนที่ ดูแลในเรื่องระบบใบแล้วก็การให้ปุ๋ยทางดินและทางใบตอนนี้ผมเอาโคนออกให้สะอาดแล้วนะครับเนื่องจากว่าฝนมันก็ตกพายุเข้านะ ผมก็กลัวว่ามันฉ่ำนะครับผมถอนหญ้าอย่างนี้แต่ไม่ค่อยมีเวลาถอนหรอกใช้ ใช้ เครื่องตัดหญ้าแต่เป็นสายเอ็นนะครับสายเอ็นบางทีก็โดนโดนบ่อยๆนะครับ <laughs> โดนบ่อยๆตัดนานๆก็เนี่ยประมาณนี้บางทีให้เด็กตัดมันก็ไม่ค่อยระวังก็ถูกเราก็มาเดินตามเอายาลามาแปะเอานะครับตรงไหนมันโบโบตรงไหนมันเป็นแผลก็มาแปะเอาประมาณนี้ ก็มาดูนะครับในเรื่องของเนี่ยดินผมนุ่มอยู่นะครับถือว่าใช้ได้อยู่ แต่เพียงแต่มันมีความชื้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องเปิดหน้าดินนะครับเปิดหน้าดิน ถ้าพอใบแก่เพื่อนสมาชิกถ้าจะตัดแต่งกิ่งก็ตัดในช่วงที่ฝนพายุไม่เข้านะครับแต่งช่วงที่ว่าฝนมันทิ้งห่างแล้วก็ใบให้มันแก่ตันนะครับใบแก่ตันประมาณนี้ นะครับใบแก่ตันเนี่ย นะครับมันจะทำให้เป็นการกระตุ้นยอดเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งว่า ใบ ที่เป็นที่เป็นกิ่งแขนงควรตัดช่วงไหนอย่างไรก็ฝากติดตามในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ